ลิงกวินกับไส้กรอกอิตาเลียน ขั้นตอนไม่ยุ่งยากแนะนำให้ใช้มะเขือเทศสดจะได้รสชาติดีกว่านะคะ
แนะ
เวลาทำอาหารฝรั่งทุกอย่างในจานจะทานได้หมด
คะ
ฝรั่งเอาขนมปาดจนเกลี้ยงจาน แต่เวลาทำอาหารไทยให้เขาทานเนี่ยอาหารบางประเภท
อะ
เราจำเป็นต้องบอกเขาด้วยนะคะ ว่าอันไหนควรกินหรือไม่ควรกิน หรือไม่ต้องกินก็ได้ เช่นบางเมนูที่มีพริกเขาก็อาจจะมองไม่เห็น ก็บอกให้เขาระวัง อันไหนมีใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ รสชาติที่เขาไม่ชินลิ้น ฝรั่งเขากินไม่ได้ ก็ต้องบอกเขาด้วยค่ะ ว่าอันนี้ไม่กินก็ได้ เราได้เจอประสบการณ์นี้ตอนแรกที่ทำอาหารให้แฟนกินทำพะแนงเนื้อใส่ใบมะกรูด ไม่ใช่ใบมะกรูดหั่นฝอยด้วยนะ พอฝรั่งกินเข้าไปเขาก็บอกว่ามันแข็งรสชาติมันแปลกๆ
แข็ง
ซึ่งความจริงอ่ะเราใส่แค่เอากลิ่น เอารสชาติ มันจะกลายเป็นว่าจานนั้นไม่อร่อยเพราะดันไปกินใบมะกรูดทั้งใบ เวลาที่เพื่อนฝรั่งมาบ้าน เราก็จะต้องอธิบายเมนูว่าวันนี้ทำอะไร ขั้นตอนเป็นแบบไหน ใส่อะไรลงไป และสิ่งไหนในจานนั้นที่ไม่ต้องกินก็ได้ แล้วอาหารไทยที่นี่ก็ต้องปรุงตามเจ้าถิ่นนะคะทำเผ็ดมากไม่ได้ เรากินนะไม่รู้สึกอะไรอยู่แล้ว แต่ฝรั่งเขากินไม่ได้ค่ะ บางคนกินแล้วแสบท้อง แรกๆมาอยู่อาจจะปรุงเอาใจกันยากหน่อย จนบางครั้งบอกแฟนว่าถ้าเพื่อนมานะทำอาหารฝรั่งเลี้ยงเถอะ จะได้กินกันง่ายๆ อาหารฝรั่งเศสไม่ยุ่งยาก แค่ต้องใช้เวลาในการทำ เหมือนแกงของเราที่ต้องเคี่ยวจนแตกมัน พวกซอสน้ำซุปของเขาจะเน้นรสชาติที่ออกมาจากวัตถุดิบ ปรุงน้อยแต่อร่อยจ้า